เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงนะครับ ที่แบ่งปันเหรียญให้กันมา หลายท่านก็ เสนอขายเหรียญมาทุกวันนี้ก็ยังมีการซื้อขาย กันอยู่โดยตลอดนะครับ ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งใช้คำว่า ดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้นก็สามารถขายได้ แล้วขายให้ใคร หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้ามีแล้วขายให้ใคร สามเหรียญสามพศนี้ถ้ามีขายใครไม่ได้ครูโด่งรับซื้อ โอเคไหมครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ก่อนที่จะมาพูดถึงเหรียญนี้ครูโด่งต้องขออนุญาต ประชาสัมพันธ์นิดนึงคือมีคนเสนอขายเหรียญมาเยอะมากๆนะครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการซื้อขายกันนะครับเห็นไหมนี่ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องเห็นนี่คือเหรียญ เขาเรียกว่าเป็น เหรียญ ห้าบาทของรัชกาลที่สิบเห็นไหมเหรียญนี้แบบพองๆเนี่ยแบบเนี้ย เหรียญแบบนี้หลายคนก็แจ้งว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินจริงๆมีเหรียญหนึ่งบาทด้วยนะที่ส่งมาให้ดู หลายคนบอกว่าเป็นเหรียญเนื้อเกิน หลังจากที่ครูโด่งดูและตรวจสอบไปแล้วนี่คือเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญเนื้อเกินนะครับ เหรียญนี้ ที่เป็นเหรียญของ ในหลวง รัชกาลที่สิบ ต้องบอกว่าเหรียญที่เห็นนี้ผลิตจาก คิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดง คิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงเพราะฉะนั้น เหรียญแบบนี้มีโอกาสที่ เขาเรียกว่า เวลาชุบคิวโปนิกเกิลเนี่ยบางทีมันมีโอกาสที่จะพองข้างในก็ได้ถ้าเกิดระยะเวลาผ่านไปหรือว่าโดนความร้อนมากๆเข้าเหรียญแบบนี้ไม่ใช่เนื้อเกินนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตครูโด่งยังไม่รับซื้อเนาะเหรียญแบบนี้นะครับโดยเฉพาะเหรียญห้าบาทที่มองมาออกพองๆแบบนี้ขออนุญาตยังไม่รับซื้อนะครับ เพื่อนๆแต่แต่ในมุมมองของครูโด่งนะครับครูโด่งอาจจะมองว่ามันเป็นเหรียญที่ชำรุดจากการใช้งานบางทีอาจจะโดนความร้อนมากๆแหละ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดผิวนิกเกิลที่สอดไส้ทองแดงเนี่ยแล้วก็ไม่ไม่เนียนพอก็อาจจะโดนความร้อนและพองออกมาแบบนี้ครูโด่งขออนุญาตปฏิเสธนะครับแต่ก็ขอบคุณมาก ทีนี้มาวกกับเหรียญที่ครูโด่งมาบอกว่าครูโด่งรับซื้อดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชครูโด่งก็รับซื้อนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าต้องบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งก็รับซื้อมาอยู่โดยตลอดนะครับตอนนี้ก็มีจะครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้วเราก็รับซื้ออยู่ตลอด ก็ถ้ามีตั้งแต่เคยซื้อมาตั้งแต่เหรียญหนึ่งสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทสองร้อยบาทก็มีแต่ว่าอันนั้นสภาพสวยนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มันก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับครูโด่งรับซื้อเหรียญหนึ่งอยู่ที่สามสิบบาทถึงห้าสิบบาท สามสิบบาทถึงห้าสิบบาทนั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจำนวนการผลิตนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ ก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสามก็อย่างที่บอกนะครับช่วงหนึ่งคือราคาสูงมาก แต่ว่าปัจจุบันคนเล่นน้อย คนที่เป็นนักสะสมเข้ามาน้อยด้วย อะไรหลายๆปัจจัยนะครับด้วยเศรษฐกิจบ้างด้วยอะไรบ้าง คน หน้าใหม่เข้ามาก็ไปถูกไอ้พวกหัวหมอ หลอกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็พอ อย่างเงี้ยก็คือราคาก็ลงมาเอาว่าปัจจุบันราคาลงมาก็แล้วกันแต่ว่าเหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ครับผมเนาะใครมีก็ลองทักทายเข้ามาแต่ขออนุญาตนะครับถ้ามีเพียงแค่หนึ่งเหรียญสองเหรียญครูโด่งแนะนำให้เก็บเอาไว้เพราะถ้า ซื้อขายกันมันไม่คุ้มกับค่าส่งจริงๆนะค่าส่งนี่สามสิบ แปดบาทสี่สิบบาทดีเวลาตีไปพื้นที่ห่างไกลห้าสิบบาทอย่างเงี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจ โอเคไหมเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับทีนี้มาถึงเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งปีพศ เหรียญนี้หลายๆคนก็รู้ว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญช่วงหนึ่งโอ้ที่ครูโด่งเห็นนะกระโดดไป สองพันหกร้อย เห็นแล้วก็โอ้โหคิดอยู่โหมันปั่นกันน่าดูเลย ไม่ว่ากัน เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชดูให้ดีนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญ เพียงแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ ที่สอง เหรียญปี สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด ราคาที่เขาเล่นกันนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว หนึ่งพัน บาทบวกลบ หนึ่งพัน บาทบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูโด่งรับซื้อนะครับ หนึ่งพัน บาทบวกลบแต่ถ้าเกิดอยู่ในตลับหรือว่าอยู่ในเมาส์อยู่ในซองก็อาจจะขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย ก็ต้องดูสภาพเหรียญด้วยให้ดูนะครับนี่คืออีกหนึ่งเหรียญหนึ่งปีพศ ที่ครูโด่งรับซื้อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่ครับผมสองเหรียญสองพศแล้วนะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นไฮไลท์เหรียญนี้ เหรียญนี้ ครูโด่งรับซื้อ สูงแล้วก็ไม่ใช่น้อยกว่าหลายๆเจ้านะ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตังค์ ปีพุทธศักราชด้วยดีนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สามสิบ เหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบจำนวนการผลิตนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ต้องบอกว่า เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับหนึ่ง ของเหรียญห้าสิบสตางค์ที่คนต้องการ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทที่แม่ หนึ่งพัน แม่ติด หนึ่งพัน ใครมีนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็น หนึ่งหมื่น บาทแบบช้ำเยินมาเลย หนึ่งหมื่น บาทลงมา อาจจะ เก้าพัน บาท แปดพัน บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หนึ่งหมื่น บาทบวกบวก นะครับก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีทั้งสามปีพศนี้ครูโด่งก็รับซื้อนะครับเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ดูเพียงแค่ปีพศปีพุทธศักราชก็ขายได้ และถ้ามีขายใคร ครูโด่งบอกไปแล้วครูโด่งรับซื้อคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ